สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำนะครับคันธนู compound สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหัดยิงนะครับ คัน รุ่นนี้นะครับจะเป็นคัน bowtech Soldier นะครับเป็นคันที่ compound ที่สามารถปรับน้ำหนักดึงนะครับอยู่ในช่วงระหว่าง 40-65 ปอนด์นะครับแล้วก็สามารถปรับระยะดึงได้ตั้งแต่ 19-29 นิ้วโดยที่คุณสามารถปรับได้เองนะครับโดยใช้ หกเหลี่ยมนะครับปรับ draw length นะครับได้ตรงนี้นะครับผม ส่วนที่2นะครับในการปรับน้ำหนักปอนด์นะครับหรือแรงน้าวของคันธนูนั้นสามารถปรับได้จากตรงตัวน็อตของ จุดระหว่างลิ้มแล้วก็คันธนูนะครับ สำหรับคันรุ่นนี้นะครับก็ จะเป็นชุดพร้อมยิงสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับก็จะประกอบด้วยศูนย์เล็งนะครับ rest สำหรับวางลูกธนู สายคล้องแขนหรือที่เรียกว่า slinger นะครับแล้วก็ ในเซ็ตก็จะมี release แล้วก็ลูกธนูจะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเริ่มยิงแล้วก็สามารถใช้ได้หลายคนนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีการปรับให้พอดีกับแต่ละคนนะครับ คันรุ่นนี้นะครับเป็นคันที่ราคา ไม่แพงนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นคันที่ ใช้สำหรับทดลองดูก่อนว่าคุณชอบในกีฬายิงธนูหรือเปล่านะครับเพียงแต่ว่า ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับธนูก็จะมีข้อห้ามก็คือ1ก็คือเวลาไม่มีลูกธนูแล้วเนี่ยห้ามดึงสายเปล่านะครับเพราะถ้าหากเราปล่อยสายเปล่าเนี่ยแรงส่งทั้งหมดจะลงกับคันธนูเมื่อไม่มีลูกธนูรับไปเนี่ยแรงจะทำให้คันธนูเกิดความเสียหายนะครับส่วน อย่างที่2ก็คือ เมื่อทำการยิงนะครับ ควรจะ หันไปทางด้านที่มีเป้ารองรับลูกธนูซึ่งทำจากวัสดุเช่นฟางหรือโฟมนะครับหรือเป็นยางที่รองรับ ห้ามยิงไป ในพวกที่เป็นต้นไม้หรือว่า ยิงเข้ากำแพงซึ่งจะทำให้ลูกธนูเสียหายได้ครับผม
กำแพงไม่เสียหายใช่ไหม
<laughs> กำแพงไม่พังครับเพียงแต่ว่าลูกธนูพังครับผม
ต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการ set form ในการยิง compound เบื้องต้นนะครับ ในอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องปรับตั้งให้ถูกต้องก็คือช่วงดึงหรือว่า draw length นะครับ ลักษณะการ เซตที่ถูกต้อง นี่ครับ อันดับแรกก็คือ bow arm หรือว่าแขนที่จับคันธนูนะครับ ลักษณะที่ถูกต้องคือต้องเหยียดออกไปพอประมาณ นะครับและยกขึ้น ครับ รอดู ซ้ายเหยียดออกไปตามปกติ แล้วก็ง้าวเข้ามา โดยปกติแล้วนะครับสาย จุดที่ประทับเนี่ยคือเราจะใช้ปลายจมูกเป็นหลัก นะครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวเอาตามธรรมดาก่อนลักษณะนี้แสดงว่า draw length ของคันธนูเนี่ยยาวเกินไปสำหรับผู้ยิงนะครับ เอาคันลงก่อนนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับลักษณะการปรับ draw length เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับสามารถใช้ หกเหลี่ยมครับแค่ตัวเดียวนะครับโดยที่หกเหลี่ยมเราจะใช้เป็นในระบบนิ้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น9/64ครับ ลักษณะการปรับครับ เราจะเห็นมันจะมีน็อต ที่ใช้ล็อกชิ้นโมดูลเนี่ยอยู่2ตัวนะครับ ตัวที่1คือตัวนี้แล้วก็ มันจะหลบ อยู่ด้านในนะครับอีก1ตัว นะครับ ลักษณะการปรับ แคมบนกับแคมล่างนะครับ มันจะเหมือนกัน นะครับเวลาปรับก็คือเราจะต้องปรับ บนกับล่างเนี่ยให้เหมือนกันครับสมมุติว่าเราต้องการปรับ ครับ ไปที่เลขสมมุติว่าเป็นเลข5นะครับ ข้างบนปรับเป็นเลข5ด้านล่างครับด้านล่างก็ต้องเป็นเลข5เหมือนกัน นะครับ สำหรับ คันธนูคันนี้เนี่ย เลข1ครับ ก็คือเลขน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงดึงที่ยาวที่สุด นะครับ ในกรณีของคันนี้ก็คือ1จะเท่ากับ draw length ประมาณ29นิ้วนะครับไล่ไปเรื่อยจนถึงเลข8นะครับก็คือเลข8จะเป็นตัวที่สั้นที่สุด ครับ ครับผม ครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูฟอร์มการยิงของคูล่าไปแล้วนะครับแสดงว่า จากที่เราดูเนี่ยแสดงว่า draw length ของคันเนี่ยมันยาวไปสำหรับคูล่านะครับ ตอนนี้ draw length ของคันนี้อยู่ที่ตำแหน่งที่เบอร์2นะครับก็คือสังเกตว่ามันจะมีขีดครับมี mark เล็กๆอยู่ตรงชิ้นโมดูลตรงนี้นะครับ เวลาปรับก็คือต้องเลื่อนให้ตรงครับตรงกับ mark นะครับ28 นิ้วมันยาวไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับให้ draw length มันสั้นลงนะครับผมจะปรับไปประมาณสัก1นิ้วนะครับแล้วลองดูอีกทีนึงว่ามันได้หรือเปล่านะครับ
ประแจหกเหลี่ยมที่ใช้ปรับตั้งธนู compound นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากอเมริกาเนี่ยต้องเน้นเลยครับว่าเป็นประแจหกเหลี่ยมที่เรียกว่าเป็นประแจนิ้วนะครับ หรือบ้านเราอาจจะเรียกประแจหุนก็แล้วแต่ อย่าใช้ประแจมิลนะครับ เพราะจะทำให้หัวของหกเหลี่ยมเสียหายและการปรับแต่งจะทำไม่ได้ครับ
ครูครับที่เขียนผิดแรงดันเป็นการของวัดครู
หลังจากที่เราทำการปรับ draw length ให้สั้นลงแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาดูกันว่ามันตอนนี้จะได้หรือยัง ผมว่าดีขึ้นกว่าเดิมครับสังเกตดูว่าแขนเนี่ยอาจจะเหยียดตามปกตินะครับตามสบายไม่ได้ยืดออกไปหรือว่าแขนหดครับ สังเกตว่า anchor ครับสาย อยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างโอเคครับก็คืออยู่แนวจมูกครับ แนวลูกจะอยู่บริเวณสังเกตดูว่า มันจะไม่สูงหรือว่าต่ำเกินไปนะครับจะอยู่บริเวณ ตรงแนวคางนะครับตรงปลายคาง แนวกระดูกตรงกลางตรงนี้ครับ ลักษณะของมือถ้าเป็น release แบบรัดข้อมือ ลักษณะนี้ครับ มือจะคว่ำลงนะครับมือก็จะแนบ เข้าไปกับตรงบริเวณคอ ครับ นิ้วชี้จะอยู่หลังไกนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทำการยิง ลดคันก่อน ลดคัน
3 4
เดี๋ยวให้คูล่าดึงอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งต่อไป สำหรับคันธนู compound นะครับ ก็คือ peep sight peep sight ก็คือศูนย์หลังที่เราจะใช้ในทำการเล็งครับเวลาเรามองเนี่ยเราจะมองผ่าน รูของปี๊บหลักศูนย์หลังหรือว่า peep sight เนี่ยแล้วก็มองไปที่ศูนย์หน้านะครับ ลักษณะการมองคือรูของปี๊บหลังเนี่ยจะต้องครอบพอดี ครับหรือว่าอยู่ในช่วงที่ใน pin ที่เรา ต้องการทำการยิงนะครับ ลักษณะการตั้งก็คือเราจะต้องดูฟอร์มท่าทางให้ถูกต้องครับลักษณะนี้คือใช้ได้แล้วครับต่อไปก็คือ ระดับของปี๊บเนี่ยเราจะดูจากแนวตาครับ สังเกตให้มันตรง กับแนวตา มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ลักษณะการจัดท่าทางในการยิง compound เนี่ย คือคนส่วนใหญ่ก็คือ ขยับหน้าครับขยับหน้าเข้าหาศูนย์เล็งหรือว่าเข้าหาปี๊บซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับลักษณะการดึงที่ถูกต้องเนี่ยแนวลำตัวต้องตรงครับหรือว่าอาจจะถ้าเอียงก็ได้นิดหน่อยครับ ศีรษะต้องนิ่งครับเราจะไม่ขยับ เวลาที่เราปรับท่าการยิงเนี่ยเราจะปรับที่มือขวาครับเราจะใช้ในการเลื่อนมือเลื่อนมือลักษณะนี้ครับโดยที่ศีรษะเนี่ยจะต้องนิ่งครับ ต่อไปนะครับ สังเกตดูที่ระดับปี๊บครับ อันนี้มันยังไม่ได้ตั้งเลยสังเกตว่าถ้าสำหรับคูล่าเนี่ยคือปี๊บเนี่ยมันสูงไป ครับดังนั้น เวลาที่เราปรับเนี่ยเมื่อกี้หลังจากเราสังเกตฟอร์มของคูล่านะครับ ระดับของปี๊บเนี่ยมันสูงไปครับถ้าเป็นกรณีของปี๊บสายเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องการบิดการอะไรนะครับเพราะว่ามันมีตัวรั้งอยู่แล้วเราสามารถเลื่อนได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเลื่อนให้ดูนะครับ จับแล้วก็ สไลด์ลงมาตามความสูงที่เราต้องการ นะครับแล้วก็เลื่อนตัวล็อกนะครับ เข้ามาให้ชิดกับปี๊บนะครับเพื่อกันไม่ให้มันเลื่อน ก็ประมาณนี้ ครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราทำการปรับแล้วเนี่ยเราจะลองดูครับว่า น่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้ดีขึ้นครับสังเกตว่าหลังจาก ฟอร์มถูกต้องนะครับ แนวปี๊บ อยู่ในแนวสายตาครับ โดยที่หน้าศีรษะต้องไม่ขยับตัวต้องนิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละสำหรับ release ที่เราให้มาในชุดของ Soldier นะครับ มันจะเป็น release แบบรัดข้อมือหรือว่าเราเรียกว่า wrist release นะครับ ในการลั่นไกเนี่ยสำหรับ release ลักษณะนี้เราจะใช้นิ้วชี้นะครับในการลั่นไก ครับ ลักษณะการใช้นะครับ มันจะมีสายคล้องมือนะครับ สอดสายเข้าไปครับเราจะใส่ในมือขวานะครับ ลักษณะการใส่ก็คือพยายามจัด ให้ release ตรงนี้นะครับอยู่ในแนวตรงกลางฝ่ามือนะครับ แล้วก็จัดสายให้รัดอยู่ตรงข้อมือจริงๆนะครับรัดให้กระชับ อย่าให้มันหลวมหรือว่าแน่นเกินไปนะครับ release ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ครับ เวลาทำการดึงนะครับข้อแนะนำก็คือ พอล็อกกับ D-loop ปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ครับพอล็อกเข้ากับเชือก D-loop ปุ๊บ ครับนิ้วชี้ ครับแนะนำว่าให้อยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดเราวางนิ้วไว้ในตำแหน่งอื่นเนี่ย บางทีคนที่เริ่มใหม่เนี่ยอาจจะเผลอหรือว่าบางทีแรงน้อยเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการลั่นได้อันตรายนะครับอันนี้ต้องระวัง ครับไว้ลักษณะนี้แล้วก็ดึงครับพอมั่นใจเข้าฟอร์มเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเลื่อนนิ้วออกมานะครับ ลักษณะการใช้ก็ ใช้ประมาณข้อนิ้วข้อแรกนะครับ ลักษณะนี้แตะไว้แล้วก็ ค่อยๆ เหนี่ยวหรือว่าทำการดึงนะครับจนกว่ามันจะลั่นไปเองครับ ลักษณะนี้
ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีใส่ลูกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการยิงนะครับ เวลาใส่ลูกธนูนะครับ คือให้วางไปกับเรสนะครับ แล้วสังเกตลูกธนูจะมีปีกนะครับ3ปีกจะมีอยู่ปีกหนึ่งที่องศาเขาจะตรงกับช่องของน็อกนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นปีกหลักนะครับ ให้ปีกหลักเนี่ยหันขึ้นด้านบนนะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับ ในจังหวะที่เรายิงออกไปนะครับ ลูกเนี่ยเขาจะผ่านเรสออกไปนะครับ ถ้าหากใส่กลับด้านนะครับ เวลายิงแล้วเนี่ยลูกเขาจะชนกับเรส และทำให้ปีกของลูกธนูเนี่ยเสียหายนะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่เข้าไปให้มันมีเสียงล็อกนะครับ จะมีเสียงดังกึกนะครับ
ตกลงดังกึกกับดังล็อก
<laughs> ดังกึกครับผม ให้ดังกึกนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกธนูเนี่ยล็อกอยู่นะครับ เพราะถ้าหากไม่ล็อกแล้วเนี่ยครับ ในจังหวะที่เราดึงเนี่ยมันจะทำให้ลูกธนูหลุดออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นการปล่อยสายเปล่านะครับ พอใส่เข้าไปนะครับ เริ่มต้นนะครับถ้าหากเรายังไม่ได้ตั้งศูนย์นะครับแล้วจะทำการยิงครั้งแรกนะครับให้ใช้ศูนย์เล็งที่บนสุดนะครับเล็งไปตรงกลางเป้าที่เราจะยิงนะครับ ควรจะเริ่มยิงในระยะประมาณ5เมตรก่อนนะครับหลังจากที่ยิงไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ยิงลูกเป็นกลุ่มแล้วค่อยขยับระยะออกไปนะครับ ให้ขยับไปทีละประมาณทีละ1เมตรหรือ2เมตรแล้วปรับศูนย์ตามเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ หลังจากที่เราทดลองยิงมา3ลูกนะครับเพื่อดูกลุ่มลูกเพื่อที่จะปรับศูนย์นะครับจะสังเกตได้ว่าลูกเนี่ย หลุดมาทางด้านซ้ายนะครับแล้วสูงนะครับดังนั้นเนี่ยจากจุดที่เราเล็งนะครับ เวลาเรายิงออกมาเนี่ยครับเวลาที่จะเช็คในเรื่องของการปรับศูนย์เนี่ยควรจะยิงเป็นกลุ่มนะครับเพื่อให้เห็นว่าเป็นแนวเดียวกันนะครับถ้าหากลูกเนี่ยหลุดไปใน หลายๆจุดของเป้านะครับไม่ได้ไปเป็นกลุ่มในทิศทางเดียวกันเนี่ย สิ่งแรกที่ควรจะปรับก็คือในเรื่องของศูนย์หลังนะครับก็คือในเรื่องของการ mark ตรงคางนะครับเพราะว่าถ้าหากศูนย์หลังตรงนี้เนี่ย ไม่อยู่นิ่งนะครับอยู่คนละจุดแล้วเนี่ยจะทำให้ผลการยิงเนี่ยไปได้ในทุกด้านนะครับในทุกกลุ่มของเป้าดังนั้นจากที่เราเห็นนะครับในชุดที่ยิงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราก็จะปรับศูนย์นะครับตามกลุ่มลูกนะครับ ศูนย์ของธนูนะครับเน้นย้ำว่าปรับตามกลุ่มลูกนะครับเมื่อลูกออกซ้ายให้ปรับไปซ้ายนะครับแล้วเมื่อประกอบกับที่ลูกขึ้นบนด้วยนะครับให้ปรับสูงขึ้นนะครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ศูนย์ที่มากับชุดของ bowtech Soldier นะครับก็จะเป็นศูนย์พินดังนั้นเวลาที่จะปรับนะครับผมเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ปรับละเอียดที่ตัวพินของศูนย์นะครับหรือว่าจะตั้งเป็นในระยะต่างๆนะครับอย่างที่2คือการปรับทั้งแท่นนะครับก็เวลาปรับซ้ายขวานะครับสังเกตจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับให้คลายตัวน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเลื่อนตัวฐานของศูนย์นะครับไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ
ในกรณีของ นี่ก็คือไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อน การเลื่อนเนี่ยก็เอาทีละนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเลื่อนมากพอประมาณแล้วก็ค่อยมาดูผลอีกทีหนึ่งนี่ทางซ้ายนะครับประมาณหนึ่ง ครับ แล้วก็พอปรับเสร็จแล้วก็ขันให้ตึงนะครับ อย่าให้มันหลวม ต่อไปก็ สูง สูง
การปรับบนล่างนะครับก็จะคลายน็อตตัวนี้นะครับผมแล้วเลื่อนตัวฐานตัวนี้
ค่อนข้างแน่น สูงแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นการเลื่อนแบบทั้งแกน ครับนี้ผมก็ ประมาณหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำการยิงอีกที
ก็หลังจากที่เราปรับศูนย์เล็งแล้วนะครับเราก็จะมาลองยิงใหม่นะครับ ก็หลังจากที่เราทดลองปรับศูนย์ดูนะครับผมในช่วงแรกนะครับเราปรับ ตามที่เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยแนวลูกธนูจะขยับเข้าหาเป้าที่เราเล็งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราปรับ เพิ่มขึ้นมานะครับเท่ากับจำนวนระหว่างที่ปรับจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับก็คือเลื่อนอีกหนึ่งช่องเนี่ยลูกธนูเนี่ยเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากขึ้นนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ พอเราปรับศูนย์แล้วยิงนะครับให้พยายามยิงให้เป็นกลุ่มแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ลองฝึกซ้อมดูบ่อยๆนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว กลุ่มเนี่ยเขาจะย้ายมาตรงจุดนี้เองนะครับเพียงแต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยนะครับในการจะปรับศูนย์หน้าได้เนี่ยศูนย์หลังแล้วก็ท่าทางการยืนนะครับการจัดร่างกายเนี่ยจะต้องเหมือนเดิมก่อนทุกครั้งนะครับหลักการของธนูก็เหมือนเดิมครับ ทำทุกอย่างเหมือนกันทุกครั้งลูกจะไปที่เดิมนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ คัน Soldier นะครับ bowtech Soldier รุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นยิงธนูนะครับเพราะว่าสามารถปรับ draw length ได้ค่อนข้างกว้างนะครับเนื่องจากช่วงแรกเนี่ยเนื่องฟอร์มการยิงเรายังไม่คงที่นะครับ ก็ คันนี้นะครับก็น้ำหนักเบาทำให้ดึงได้ง่ายนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ฝากไว้เลยว่าขอให้สนุกกับการยิงธนูนะครับอย่าเครียดนะครับ